ลูก เคยไหมคิดจะให้อะไรพ่อ เจ้าอยากได้อะไรพ่อหาให้ลูกไม่เคยหลอก ให้ลูกได้ทุกอย่างเลยน้องไม่รักพ่ออย่าลืมพระคุณ พ่อ รอน้ำใจลูกให้นะลูก อย่านึกว่าโตว่าใหญ่ กลับมามองเห็นพ่อเป็นห่วง พ่อให้ความรักพ่อคนละบาเกื้อกูล ลูกน่ะได้กำไร พ่อสิยังขาดทุน ดอกเบี้ยคำว่ารักก็ยังสูงต้นทุนรักยังมองแทบไม่เห็น บางครั้งเจ้าก็ทำ เหมือนพ่อ ไม่มีหัวใจ พ่อต้องแอบร้องไห้ ดวงใจพ่อก็ช้ำ พ่อให้ความรักคนลำบากเฝ้าลำเพ็ญ หรือลูกยังมองไม่เห็น ที่พ่อทั้งรักก็ท้อ พ่อ รอน้ำใจลูกหาย พ่อดีใจ ได้ยินลูกชายบอกจะบวชให้พ่อ ให้ความจริงใจ ให้ความรัก อย่ามัวรอ พ่อก็ให้จนหมดแล้วน้อง ลูกเอ๋ย ไอ้คำว่ารักพ่อ มันพูดลำบาก จริงๆเลยหรือ อย่ารอไปเคาะบอกพ่อที่อยู่ในโลง อย่ารอจนพ่อเป็นกระดูกอยู่ในตัว อย่ารอไปแงนบอกไปแงนคอบอกลูกพ่อ พ่อจะไม่ได้ยิน วันนี้ชื่นใจแล้ว ลุกขึ้นสิลูก ดวงใจพ่อเอ๋ย เอาผ้าขาวไปปูที่ตักแม่สิลูก ถือซองประนมมือ หันหน้า มาหาแม่ใกล้ๆขอให้แม่ได้ชม ปีนี้ลูกแม่ โตเป็นหนุ่มแค่ไหน ความคิดเป็นผู้ใหญ่ได้บ้างหรือยังล่ะลูก หือ